สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Street Meet เทปนี้ครับ ผมจะมาเจอกับเจ้าสัตว์ประหลาดของค่าย BEGODE gotway ครับ ก่อนอื่นเลยครับ ผมมาถึงถ้ำเลยครับตอนนี้นี่ ติ้งตอง อ่า
แปดหมื่นสี่พันบาทครับ
ยังครับพี่ เดี๋ยวก่อนให้ผมชงก่อนพี่
เอาแอลนึกว่าเปิดมาปุ๊บแปดหมื่นสี่พันบาท
ผมว่าช็อตนี้แม่งได้ใช้
Freak of the week, like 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 freak of the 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 week, like keep you got me twist, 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 twist.
ก่อนที่จะมาพูดคุยกับเรื่องของเจ้า Monster Pro ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Street Meet ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่วีอีกแล้วครับ Monster Pro ครับผม
ครับ
สัตว์ประหลาดจากค่าย BEGODE gotway นะครับ
ตัวท็อปเรื่องความเร็วขนาดล้อและน้ำหนัก
ก็คือท็อปจนฝรั่งนี่บ่นเรื่องน้ำหนักเลยใช่ไหมตัวนี้
ใช่ใช่จากจากที่ไม่เคยบ่นเพราะว่าเออมันมีประเด็นเรื่องการยกนะครับเพราะว่าปกติรุ่นอื่นเนี่ยมันเตี้ยใช่ไหมพอมันเตี้ยเราเราแค่ก้มลงไปแล้วแขนตึงมันก็ดึงขึ้นมาแล้วมันก็ยกล้อมันลอยพื้นละแล้วก็ยกได้แต่อันเนี้ยมันสูงพอเวลาจะยกใช่ไหมเราก้มไปแขนยังตึงอยู่ไงมันล้อมันยังไม่ลอยเลยเวลาการยกมันเลยตรงข้อพับไงมันก็เลย
<laughs> ครับ อ่า ครับ โหใช้แรงตรงนี้
อ่าใช่มันเลยมันเลยหนักฝรั่งก็เลยบ่นตรงจุดนี้แหละตัวที่ประเทศไทยเราได้เนี่ยเป็นเป็นตัว
อืม
production แล้วเป็นตัว production จริงเพราะว่าทาง BEGODE เนี่ยเขาส่งมาให้เราตั้งแต่เป็นตัว production ประมาณว่าตัวที่หนึ่งถึงห้าเนี่ยคือออกจาก production line ปุ๊บลงมาที่ไทยเลยตามรีวิวต่างๆทั่วโลกเนี่ยที่เป็นรีวิวไม่ว่าจะเป็นติหรือชมหรืออะไรก็ตามทั้งหมดเนี่ย
อืม
ทุกๆปัญหาเนี่ยถูกแก้ด้วยใน production line ไปซะส่วนใหญ่แล้วแล้วก็ที่เห็นในรีวิวต่างประเทศคือเป็น
อ่า
demo ทั้งนั้นเลยเจ้าตัว อี เอ็กซ์ และ Monster Pro จะไม่มีปัญหาเรื่อง overheat เลย overheat ไม่ว่าคุณจะไปขี่ขึ้นเนินขึ้นเขาจะไม่มีปัญหานี้
อืม อากาศร้อนมากๆ ขี่ขึ้นเขาไปด้วยเนี่ย
ใช่ ใช่ก็จะไม่มี overheat ใช่ครับก็เป็นรุ่นที่เขา
ไม่มีเลย อืม
confirm ว่าจะไม่มี overheat ด้วยการแก้ไม่ว่าจะเป็นเฟิร์มแวร์ปรับ heat sink การระบายความร้อนอะไรต่างๆต่างจากตัว
อืม
demo เราเราติดตีนตุ๊กแกข้อดีคืออะไรเราไม่ต้องไปซื้อ power pad หลายอันไง
อ๋อ
เราซื้ออันเดียวแล้วเราก็ย้ายแปะเครื่องนู้นเครื่องนี้ได้แต่ว่าอันนี้ที่ที่ทางร้านเราแปะเนี่ยเพราะว่ามีคนมาลองเนี่ยบางคนก็แบบเอ้ยไม่ชอบ power pad อะพี่ผมอยากลองแบบ original แบบแบนๆ
เป็น side pad เดิม
บ้าง อ่าหรือว่าบางคนแบบเราติดมาอย่างเงี้ยบางคนแบบยืนแล้วเอ้ยตรงเนี้ยผมเร่งไม่ถนัดเลื่อนไปหน่อยได้ไหมเราก็ลอกเนี่ยนะครับเราก็แค่ลอกเพราะว่ามันเป็นตีนตุ๊กแกครับเนี่ยเราก็ลอก
ๆอ๋อ
อ่าแล้วเราก็แปะไปว่าเราอยากอ่า
ลอกได้เลยสบายเลยครับ
ใช่ครับ
นี่
มันง่ายครับ
<laughs> เป็นอีก trick หนึ่งที่น่าสนใจนะประหยัดด้วย
อ่าอันนี้ผมก็เอามาจากฝรั่งเหมือนกันครับไม่ได้คิดเอง
เออ ใช้ได้ใช้ได้ครับตัดอย่างเนียนเลยนี่
ครับ อ่าถ้าคุณเอ่อ accept เรื่องน้ำหนักมันได้เนี่ยมันตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอนทุกอย่างเลย
ผมมาถึงถ้ำของ BEGODE แล้วผม accept แน่นอน ผมรับได้แน่ครับ
อ่า
ตัวเครื่อง Monster Pro อยู่บน roller แล้ว พี่วีบอกว่าเป็นลูกปืนแบบพิเศษด้วยใช่ไหม
ใช่มันเอาไว้แบบเอ่อรองรับการหมุนที่ความเร็วสูงได้
อ่า มา มาทดสอบกันเลยก่อน ตอนนี้เชื่อมแอปกับของแอป gotway แล้วนะครับ ยังเป็นชื่อ gotway อยู่ อ้าว ไป ลองเลยพี่วี ไป
อ่า
อุ้ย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  ไป ห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบ จะแตะเก้าสิบแล้วครับ เก้าสิบ
เดี๋ยวผมชะลอให้ได้ยินเสียงเตือน
ไปไปต่อครับพี่ เก้าสิบ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด โอ้โห เก้าสิบแปดครับนี่ขนาดแบตไม่เต็มนะแบตอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม นี่ก็สุดแล้วนะพี่วี
ใช่
ถ้าเกิดแบตเต็มร้อยนี่แม่งพุ่งไปถึง
ร้อยห้าครับ
ร้อยห้าครับโอ้ยตายตายตาย
แต่ว่าเตือนรัวจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบ อ่า
นั่นแหละครับก็ไว้ใจได้เลยว่าระยะที่คุณเร่งไปแล้วมันเตือนเนี่ย สุดท้ายเนี่ยยังมีไหลให้ก่อนตัดอีก
ใช่มีเหลืออันนี้ไว้เพื่อทดสอบเฉยๆครับ
ไม่ไหวครับไปครับเพื่อนๆ พื้นขรุขระเนี่ยไม่กลัวหรอกครับกลัวอย่างเดียวตะปูครับผมแต่เด้งมันที่ผายเลยนะครับด้วยหน้ายางที่แบบค่อนข้างใหญ่ครับเด้ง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 มันนะเด้งแบบนุ่มๆนุ่มๆคุยกันเรื่องสเปคกันก่อนเลยดีกว่าครับมาสเปค Monster Pro Monster Pro มาพร้อมกับล้อขนาด ยี่สิบสี่คูณสาม นิ้วมอเตอร์เป็น Hollow Motor สามพันห้าร้อย วัตต์ หนึ่งร้อย โวลต์ แบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ สามพันหกร้อย วัตต์อาวความเร็วสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและตัด cut off ที่ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทางที่ทำได้ต่อหนึ่งการชาร์จอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตรน้ำหนักรวมของเจ้า Monster Pro อยู่ที่ สี่สิบ กิโลกรัมรับน้ำหนักคนขี่ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัมสุดขนาดนี้แม่ราคาเขาก็สุดตามนะครับแต่ยังไม่ได้ถือว่าแพงที่สุดนะเพราะว่าตัวแพงที่สุดของ BGOAT เนี่ยคือตัว อี เอ็กซ์ ครับคือเขามีโช้คไงราคาก็เลยแพงใครที่กำลังอยากจะอัพรุ่นไปรุ่นที่มันสุดๆแบบไม่มีใครสุดกว่านี้แล้วเนี่ยลองดูตัวนี้ได้เลยนะครับ คือต้องบอกเลยว่ามอเตอร์ของเขาเนี่ยเป็น hollow motor ครับเวลาขี่นี่นุ่มมากเลยนะครับมันนิ่งวงล้อที่หมุนมันตรงตลอดเวลาเลยครับต่อให้เราใช้ความเร็วเยอะๆมันก็ไม่มีส่ายครับมั่นใจสุดๆเลยคันนี้ โอ้ เครื่องแม่งโคตรหนักครับ เออ แล้วคือเวลาถ้าเกิดเอียงเยอะๆแล้วแม่งตัดเนี่ยมือแม่งต้องมาก่อนเลยมือต้องช่วยประคองก่อนเลยไปสีดำ Kevlar ของเขาเนี่ยเนียนไปทั้ง body เลยครับเป็นลายที่ต่อกันสวยงามอันเนี้ยดูมีมูลค่ามากเลยผมว่าด้านข้างของเขาก็จะเป็นเรียบๆเลยครับ สีดำ Kevlar ด้านหลังแต่ว่าอันนี้ทางพี่วีเขาแปะเป็นตีนตุ๊กแกไว้เอาไว้ติดตัว side pad ผมกำลังแข่งกับรถเขาอยู่ครับ เนี่ยแซงเขาแล้วครับ ด้านหน้าของเขาเป็นไฟสองดวงนะครับ ตัว production เนี่ยพัฒนามาจากตัว demo แล้วตัว demo ไฟของเขาจะเป็นไฟกลมๆ แต่ตอนนี้แหลมออกมาเหมือนเหยี่ยวโฉบเฉี่ยวขึ้นเยอะเลยครับ เปิดเครื่อง เปิดปั๊บไฟยังไม่ติดนะ ถ้าจะเปิดไฟต้องกดที่สวิตช์เปิดปิดอีกหนึ่งครั้งเบาๆครับ มาแล้วไฟติดแล้ว กดอีกหนึ่งครั้งเป็นไฟกระพริบครับ กดอีกทีนึงปิดไฟครับที่ชาร์จไฟเข้าและเอาไฟออกไปชาร์จมือถือชาร์จไฟฉายครับเล็กๆน้อยๆจุดเด่นของเขาเลยครับคือเป็นที่ชาร์จห้า pin คือเอกลักษณ์ของตัว BEGODE gotway เลยครับที่เป็นตัวร้อยโวลต์สองรูชาร์จนะครับเอาไว้เราเสียบชาร์จสองอะแดปเตอร์พร้อมกันได้ตรงด้านหน้าเครื่องของเขาจะมีไฟบอก voltage อยู่นะครับเวลาเราขับขี่เราก้มมองเหลือบๆได้ครับว่าตอนนี้กำลังไฟใช้ไปเท่าไหร่แล้วแล้วก็อันตรายหรือไม่ถ้าเกิดแบตเตอรี่เหลือน้อยเนี่ย voltage ที่มัน ลดลงเรื่อยๆเนี่ยจะคอยบอกเราครับว่ากำลังไหวแค่ไหนอย่างนิโคล่าจะอยู่ด้านข้างเครื่องมันจะมองไม่ค่อยเห็นครับ อี เอ็กซ์ ก็จะอยู่ด้านหลังเครื่องแต่ตัวเนี้ย มาแล้วครับ Monster Pro มาอยู่ด้านหน้าให้เขามองง่ายๆครับตัวสวิตช์ยกตัดของเขาจะไม่ได้อยู่ข้างใต้ที่ยกนะครับ จะต้องมากดตรงนี้ กดปั๊บแล้วค่อยยกนะกด แล้วยก นี่คือตัดแล้วนะครับ ยกเฉยๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ หมุนติ้ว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 เลยครับ โอ้ทำไมเครื่องมันพัดลมดังตลอดเวลาเลยไม่ต้องตกใจนะครับคือเอกลักษณ์ของเขาเลยคือข้อดีของเขาครับตัว Monster Pro เนี่ยมีการพัฒนาเรื่องของการระบายความร้อนครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดเครื่องแล้วเนี่ย เสียงพัดลมก็จะดังนิดนึงนะครับ บาร์ลากจะอยู่ด้านนี้นะครับ ดีไซน์ออกมาแบบเล็กๆน่ารักยกขึ้นมา step ที่หนึ่ง step ที่สองครับบาร์ลากจะอยู่ตรงกลางแกนเครื่องเลยนะครับแต่จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายของเครื่องนะ มาครับทดสอบความเร็วกันตอนนี้นาฬิกาก็ดูไปด้วยครับในแอปพลิเคชันก็ดูไปด้วย ตอนนี้เท่าที่ดูก็ห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ไหลๆนิ่งๆไม่ต้องกดแรงเลยสบายๆ ปัญหาของผมตอนนี้ก็คือเรื่องของลมต้านครับเวลาเราขับเร็วๆเนี่ยลมที่ต้านมันมีผลกับการเลี้ยวครับมันจะยื้อเครื่องไปทางที่ลมพัดครับ ค่อนข้างทำให้ควบคุมยาก แซงแล้วครับผม เวลาเราจะแซงอะไรให้พ้นไปเนี่ยมันสบายมากเลยครับมันง่ายสุดๆ เวลาขับช้าๆแล้วเลี้ยวนี่แม่งสะบัดด้วยครับ ด้วยน้ำหนักของเขาอะนะ ในขณะที่เราขับช้ามันก็ไม่ได้ควบคุมยากนะครับ แต่แค่อาจจะต้อง balance ดีๆหน่อยด้วยน้ำหนักของเขาที่เยอะ เอ็นซ้ายนิดนึงเขาก็อาจจะไปซ้ายเยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดเราคุมอยู่ตรงๆตรงกลางเนี่ย นิ่งครับ stabilize แบบสุดๆ นี่ครับ ขี่ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นิ่งๆ ไม่ใช่ภาพ slow นะครับ ส่วนสูงของเขาอยู่ที่ หกสิบแปด เซนติเมตรครับ ความสูงแป้นจนถึงพื้นนะครับ อยู่ที่ สิบหกจุดห้า เซนติเมตรครับผม เลี้ยวโค้งอะไรมั่นใจครับ ด้วยความใหญ่ของเครื่อง แป้นมันก็เลยต้องสูงตามครับผม นอกจากนั้นนะครับ ตัวแป้นของเขาอ่ะ ยังเป็นลักษณะของ V shape ด้วยครับ จะเป็นแป้นแบบเชิดขึ้น เวลาเราเอาเท้าวางเนี่ย ขามันจะยึดเกาะกับเครื่องได้มั่นคงครับ แล้วก็เวลากดเร่งจะมั่นใจครับ ทำให้เท้าไม่ค่อยหลุดออกจากแป้นไปทางด้านข้างนะ แล้วก็เป็น magnetic paddle ครับ มีแม่เหล็ก เป็นแป้นที่มีแผ่นยางตรงกลางเอาไว้ support ขาให้มันรู้สึกนุ่มๆ ไม่แข็งจนเกินไปนะ แต่หลังๆที่ผมใช้มาเนี่ย เวลาที่แป้นมันเปียกหรือว่า เราไปเหยียบโคลนเหยียบน้ำแล้วขึ้นไปเหยียบบนแป้นเนี่ย ไอตัวยางๆเนี่ยมันก็ทำให้ลื่นเหมือนกันนะครับ หน้ายางของเขาเนี่ยกว้าง สามจุดศูนย์ นิ้วนะครับ ล้อ ยี่สิบสี่ นิ้ว แต่ว่าหน้ายางด้านข้างเนี่ย ตรงแก้มยางของเขาเนี่ยเขาจะเขียนว่า สองจุดเจ็ดห้า ครับ แต่พี่วีบอกว่าเอาไปวัดมาแล้วครับ ยังไงยังไงมันก็คือ สาม นิ้ว ตัวแม็กของเขาตัวล้อของเขาเนี่ยจะเป็นซี่สีดำครับ สวยๆ จุกเติมลมของเขาจะไม่ได้ยื่นออกมานะ จุกเติมลมจะอยู่ด้านบนเลย ถ้าเป็นแกนแบบตรงๆ ที่ผมใช้อยู่ประจำของเสี่ยวหมีเป็นที่เติมลมไฟฟ้า อันนี้น่าจะเติมลำบากครับ <laughs> ซื้อในเน็ตจ้า น้องถามว่าซื้อจากไหน แซงแล้วนะครับ เว้ย <laughs> นี่เหมือนไอ้มดแดงเลยนะ มีสองตาครับอยู่ข้างหลัง คือลำโพงของเขาเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีหนึ่งดอกหรือว่ามีสองดอกนะ แต่เท่าที่ผมลองฟังเนี่ย ก็มีเสียงออกทั้งสองด้านนะ ลำโพงของเขาลักษณะเสียงก็จะออกมาทางกลางและแหลม จะไม่ค่อยมีเบสเท่าไหร่ครับ ลำโพงอยู่ด้านหลัง เสียงที่มันออกไปก็ไปด้านหลัง แล้วเวลาเราขี่ไวๆเนี่ย เสียงเพลงแทบไม่ได้ยินเลยครับ เถิบลงมาด้านล่างนะครับ จะเป็นไฟท้ายครับ ทำหน้าที่บอกแบตเตอรี่ แล้วก็เป็นไฟเบรก และอีกอย่างหนึ่งคือเป็นไฟเลี้ยวด้วยครับผม เป็นไฟที่บอกแบตเตอรี่นะครับ จริงๆจะมีทั้งหมด ห้า จุด แต่ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ หก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลืออยู่ สาม จุด เขาดีไซน์จุดของแบตเตอรี่ได้ดีมากเลยนะครับ ตอนที่เป็น ห้า จุดเนี่ย ก็จะเป็น ห้า จุดอยู่ตรงนี้ center ก็จะอยู่ตรงกลาง ซ้ายขวา สอง จุด พอเหลือ สาม ขีดเนี่ย เขาก็จะตัดแบตด้านซ้ายออก ด้านขวาออก ก็จะเหลือตรงกลาง center สวยๆ เขาดีไซน์มาค่อนข้างดีครับ แล้วเวลาเลี้ยวนะครับ ไฟตรงบอกแบตเตอรี่ก็จะวิ่งไปทางที่เลี้ยวครับ สมมุติเลี้ยวซ้ายมันก็จะไปทางซ้าย เลี้ยวขวามันก็จะไปทางขวาครับ แล้วก็ไฟด้านข้างรอบๆเนี่ย เวลาเราเบรก มันก็จะสว่างวาบขึ้นมา มาดูทางด้านล่างต่อนะครับ เป็นไฟสวยงาม ซ้ายขวาข้างล้อ สามารถแต่งได้ว่าจะให้เป็นสีแบบไหนโหมดไหน และยังสามารถทำเป็นไฟเบรกได้ด้วยนะครับ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยต้องตั้งค่าในแอปพลิเคชันครับผม ไฟสวยงามไม่ได้มีแค่ด้านหลังนะครับ ยังมีด้านหน้าด้วยครับ นี่ ตั้งได้แค่ว่าจะให้เป็นไฟวิ่งสวยงาม หรือเป็นไฟสว่างวาบหลายๆสี เน้นสวยงามดีกว่าครับ อยู่ข้างหน้า ผมอยากขี่แบบบันเทิงบันเทิงบ้าง ไปครับ ผมไม่ได้เปิดดังสุดนะ เพราะว่าอยู่ในซอยอยู่ แต่รู้สึกว่าเบสของเขาไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ เสียงออกไปทางกลางกับแหลม เพลงมันจะเบาไปหน่อยนะผมว่า คือเวลาขี่แล้วไม่ค่อยได้ยินนะครับ เพราะลำโพงอยู่ด้านหลังด้วยแหละ สวัสดีครับ อันนี้รถไฟฟ้าหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
โอ้ของผมก็ไฟฟ้าครับพี่ <laughs> ซิ่งแข่งกันไหมครับพี่
ครับผม
โอ้โหนี่ซิ่งสุดยัง
ยังครับ
ยังเหงาไหน จัดหน่อยดิพี่ ซิ่งแล้วเหรอ
ยังครับยังยังไม่ออกถนนใหญ่
<laughs> อ๋อ เดี๋ยวพี่ไปไหนครับเนี่ย
นี่ครับไปหน้าปากซอยครับ
หน้าปากซอยเหรอไปด้วยได้ไหม
ได้ครับ
มาพี่นำเลย เดี๋ยวผมตามไปผมหาที่ล่อนไปเรื่อยๆอยู่ครับ
ครับผม ครับครับ
อันนี้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ครับพี่เครื่องนี้
ประมาณเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบ
ครับผม
จริงดิ
ครับพี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่พี่ ของผมเก้าสิบห้าครับพี่
โอ้โหดูว่าทางจะวิ่งมาแล้วนะล้อใหญ่
ไม่แต่ของของพี่นี่ไปแต่งอะไรเพิ่มมาทำไมมันแรงจังเลยเจ็ดสิบ
โอ้ผมโมโมมอเตอร์มาพี่
หมอโมมา
ครับผม
ดูจากเสื้อแล้วน่าจะเป็นสายช่างแล้วล่ะเนี่ย
ครับ
<laughs> ปกติใช้ทำอะไรบ้างครับพี่คันนี้
ก็วิ่ง เล่นข้าวแล้ววิ่งเล่นครับ
อ๋อซื้อข้าวซื้อให้ตัวเองกินหรือซื้อให้ภรรยาพี่
อ๋อซื้อให้เพื่อนๆครับ
<laughs> สวัสดีครับ <laughs> แฟนคลับพี่ปะเนี่ย
นะครับใช่ครับ
<laughs>
ครับ
โชคดีครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ได้เพื่อนละหนึ่งนี่ครับ มีเจ้าถิ่นมาส่งนะครับผม ไม่รู้มาส่งหรือมาดักกระทืบผมครับ กระทืบปะ <laughs> มานำมาเลยไป เจ้าถิ่นตามไม่ทันครับผมบอกเลย เจ้าถิ่นบอกเร็วกว่า น้องยังไม่รู้ความเร็วพี่ซะแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนมาตามสองแถวครับ มันก็จะเขินๆนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรครับ เราต้องไปเรื่อยๆครับ หน้าด้านเอาไว้ สวัสดีครับ มีแต่คนชะโงกหน้าออกมาดูครับ คอยแช่งว่าจะตายไหม
เลี้ยวซ้าย
การควบคุมตอนเลี้ยวก็ถือว่าทำได้ง่ายนะครับ
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
ทำได้ง่ายแต่ว่าต้องใช้ทักษะนิดนึงนะต้องฝึกกำลังขาเยอะๆหน่อย ผมละชอบชอบเด้งๆอ่ะ
เลี้ยวซ้าย
อ่ะเลี้ยวซ้าย
จากนั้น เลี้ยวขวา
จากนั้นเลี้ยวขวาคงได้ยินกันนะครับเพื่อนๆลำโพงเขาดังอยู่นะประทับใจผมมากเลยนะผมชอบเลย ถ้ามีโอกาสมีทุนทรัพย์เนี่ย บอกเลยว่าโดนครับตัวเนี้ย โอเคครับเรียบร้อยสำหรับวันนี้ผมเอาไปลองแบบความเร็วประมาณ ห้าสิบห้า หกสิบ เนี่ยถือว่านิ่มๆเลยครับสุดท้ายครับอยากจะสรุปให้เพื่อนๆฟังเลยครับว่าใครที่กำลังมองตัวที่จะอัปเกรดไปสู่ความสุดยอดเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่เล่นล้อเดียวชำนาญแล้วนะครับแนะนำเลยตัวนี้เลย Monster Pro อย่างผมเนี่ยผมยังไม่ได้สายความเร็วอะไรขนาดนั้นความเร็ว แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยผมยังไม่ถึงแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ตัวใหญ่ใจนิ่งและอยากจะไปให้สุดกับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับ ไปเลยครับผม Monster Pro ครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Street Meet ด้วยนะครับส่วนใครที่สนใจ Monster Pro เนี่ยบอกว่ามาจาก Street Meet รับรองได้ค่ารถกลับบ้านแน่นอนครับผม ไป